โอ๊ย มันดูไม่ออก
สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ช่อง เอส ที เอ เอ็ม พี อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ วันนี้จะมาวาดรูปกันนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปกันเลยนะครับ เอาอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีภาพวาดเลย ภาพวาดผมหายไปหมด ไม่เป็นไร เพราะว่าผมเพิ่งล้างข้อมูลไปเมื่อกี้ เพิ่งล้างข้อมูลไปแล้วรูปภาพหายไปหมด โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาวาดรูปตัวประเทศกันนะครับผม ถ้าใคร อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผม <laughs> เหมือนมันลอยเลยอะ เริ่มจะวาดอะไรดีผมขอคิดก่อน เอาผมรู้แล้ว จะวาดเป็นพวกเลยละกัน คือเกี่ยวกับสงครามนะครับ เป็นวาดเกี่ยวกับ อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองนั่นแหละครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถือธงนะ ส่วนทุกตัวก็จะถืออาวุธปืน ปืนผมอาจจะวาดไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะผมไม่เน้นวาดปืนนะครับ ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยได้วาด ผมไม่ได้วาดรูปมานานแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าว่า ก็อย่าว่ากันเลยนะครับ มันก็มีผิดพลาดกันได้แหละ คนบ้าอะไรจะไม่มีผิดพลาด เออ แล้วกูจะลบทำไมวะ ในเมื่อต้องเติมสี ใช่ไหมทุกคน จะลบทำไม กูเนี่ยแหละ ผม ผมจะลบทำไม ใช่ไหมครับทุกคน นี่ก็จะเป็นด้ามปืน โอเคเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาทำการ ทำตัวธงชาติกันเลยนะครับ ธงชาติที่ผมอยากจะทำนั่นก็จะเป็นประเทศฝรั่งเศสนะครับผม ประเทศฝรั่งเศส เดี๋ยวค่อยวาดลูกตามันนะครับผม ลูกตาก็ผมจะวาดไว้เป็นที่วาดวาดที่หลังแล้วกัน วาดที่หลัง สำหรับ โอเคนี่ก็ประเทศ ฝรั่งเศสนะครับผม เอา เดี๋ยวขอนี่ก่อนนะครับผม ขออนุญาตนะครับ เออรู้จะขออนุญาตทำไมเออช่างมันเถอะครับทุกคน ลืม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 ไปนะลืมลืม ลืมไปลืมไป ทุกคนครับเอางี้เดี๋ยวผมจะตัดคลิปจะตัดไปตอนที่ผมทำตัวธงชาติเสร็จนะครับผมขอตัดก่อนนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับก็ตกแต่งพื้นหลังกันเลยนะครับ พื้นหลังเดี๋ยวผมจะขอท้องฟ้าทำเป็นท้องฟ้าก่อนนะครับผม จากนั้นพื้นก็จะเป็นพื้นสีเทาๆครับเหมือนพื้นถนนนะครับ โอเคทำการจะมาวาดตึก ตึกนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำ กระทำหน้าต่างเลยนะครับผม ทำเป็นวงกลมเลยแล้วกันทำไหนก็ได้หมดครับ ตัวนี้ไม่ต้องวาดครับก็ทำแบบไหนก็ได้หมดครับหน้าต่าง โอเค จากนั้นเราก็จะมาทำควันกันเลยครับ ควันที่แบบว่าที่มีควันของระเบิดนะครับ ระเบิดที่ถูกทิ้งมานะครับ เหมือนไหมครับทุกคนผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำการ วาดเสร็จเป็นอาที่เรียบร้อย แล้วผมก็ขอขอบันทึกก่อนนะครับผม ผมขอบันทึกบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวนะ โอเค นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับผม เฮ้ย โฆษณามา ขอข้ามแป๊บ โอเค มาแล้วครับทุกคน นี่ สวยไหมครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ นี่ฝรั่งเศสนะครับ อย่างกับไม้ถือตำอย่างกับไม้อย่างกับไม้ที่อย่างกับไม้ที่ตำรวจเอาไว้ถือไล่ฟาดโจรเลย เหมือนนะครับทุกคน ถ้าเหมือนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ใครที่คิดไม่เหมือนกันเถียงกันใต้คอมเมนต์ก็ได้เลยนะครับผม เถียงกันได้เลย ใครบอกเหมือนไม่เหมือนก็เถียงกันได้เลย โอเค ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำอะไรอีกก็ฝาก บอกกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ดิ อย่าลืมบอกด้วยนะครับ ว่าจะให้จะอยากจะให้ทำอะไร เล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ผมจะทำแน่นอนนะครับ เกมผมมีแค่สองเกมครับ เพราะว่า ขี้เกียจโหลดเยอะ ไม่แค่ Free Fire กับ Subway นะครับ เดี๋ยวไม่ต้องไปไม่เป็นไม่เป็นไม่ต้องไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวผมสัญญาว่า ผมจะไปโหลดเกมมาเพิ่มนะครับ ผมโหลดมามาได้แค่สองเกมเอง สองเกมนะ มี Free Fire กับ Subway
หมา หมา เดี๋ยวโดนเตะ
มานะครับนี่ครับทุกคน นี่อันนี้เป็นรูปเก่าที่ผมวาดนะครับ นี่ไปเกี่ยวกับสงครามโลก สหภาพโซเวียตก็จะถือขวดเหล้านะครับ เหล้าของรัสเซีย ส่วนอังกฤษถือปลา ส่วนอเมริกาถือไก่ทอด นาซีหรือเยอรมัน ถือไส้กรอก ส่วนฝรั่งเศสถือแท่งขนมปังนะครับ เอาฟาดนะครับ เอามาฟาดนาซี และนี่คือภาพที่ผมวาดตั้งแต่ต้นๆนะครับ ผมวาดมาก่อนตั้งแต่นานแล้วครับผม รูปนี้เป็นรูปแรกที่ผมวาด ความคิดสร้างสรรค์ และนี่ก็ผมขอไม่เปิดเผยนะครับผม อันนี้ก็ แอปก็อีกประมาณเท่านี้นะครับ ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปโหลดอะไรมาเพิ่มนะครับผม อย่างเช่นพวกเกมอะไรเงี้ยนะครับ แต่เกมที่ผมไม่ไม่เล่นไม่ไม่ค่อยเล่นนะครับ ก็จะมี อาร์ วี และ พับจี ครับ เป็นเป็นเกมที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วก็ไม่สนุกด้วย ผมไม่ค่อยชอบเล่น ชอบเล่นแต่ Free Fire มากกว่านะครับ Subway ก็ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วด้วย อันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ โอเค ถ้าใครอยากจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ ผมแจ็ค ไม่ใช่ สวัสดีครับ